เสียงดังอะไรนะขออีก
วันวันนี้ที่มาที่สอนอนี้มาเกี่ยวกับเรื่องอะไร
วันนี้นะครับผมพาแม่น้องกับน้องอายุ สิบสาม เนี่ยมาแจ้งความที่สน.พระโขนงนะครับประสานท่านผู้กำกับไปแล้วนะครับ แม่เนี่ยเขาขอความช่วยเหลือมาที่ผมผมเห็นคลิปแล้วตกใจมากน้องอายุ สิบสาม นั่งรถเมล์นะครับแค่ครั้งแรก ผ่านหน้าโรงเรียนโรงเรียนช่างแห่งหนึ่งแล้วกลุ่มเนี้ยขึ้นมา ไม่รู้จักกันมาก่อนตรงมาทำร้ายเลยดูจากในคลิปเนี่ยคือ มันอุกอาจเกินไปอ่ะคนนั่งเนี่ยนั่งรถเมล์อยู่ดีๆไม่รู้จักกันมาก่อนเข้ามาเนี่ยต่อยเตะกระทืบ เป็นสิบคนนะครับเยอะมากนะสิบคนเนี่ยไม่พอมีการกระชากตาสัญลักษณ์โรงเรียน ขโมยกระเป๋าน้องผมว่าต้องเรียกว่าปล้นนะ นะเอากระเป๋าน้องอะไป นะคือ มันเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจอะแม่เขาขอความช่วยเหลือมาผมก็เลยวันนี้พามาที่สน.นะครับเพื่อดำเนินคดีกับทุกคนที่รังแกน้องนะครับเรื่องนี้ต้องเอาให้เป็นตัวอย่างนะครับพวกมนุษย์ทะลุถุงยางมาเกิดนะครับต้องต้อง ต้องโดนดำเนินคดีนะครับเพราะว่าทำแบบเนี้ยถ้า ตอนแรกตอนแรกคุณแม่เขาก็เพื่อนๆเขาก็กลัวกลัวว่าจะห่วงเรื่องความปลอดภัยถ้าเราไม่ทำอะไรมองอีกมุมนึงน้องเขาอาจจะอันตรายกว่านี้คนกลุ่มนี้อาจจะได้ใจมากกว่าเดิมแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นเขา มั่วซั่วแบบนี้อีกนะครับ
ค่ะ พอดีวันนั้นน้องต้องมาส่งงานที่โรงเรียนเลยกลับบ้านเร็วปกติน้องเขาจะพ่อเขาจะมารับมาส่งใช่ไหมคะแล้วทีนี้วันนั้นเขาไปบ้านเพื่อนกันที่ซอยร้อยหนึ่งทับหนึ่งอะค่ะอ่าแล้วพอเขาขึ้นรถเมล์พอถึงผ่านไปที่หน้าโรงเรียนช่างอะค่ะเด็กกลุ่มนั้นก็ขึ้นมา อ่ะพอขึ้นมาเสร็จก็ตรงมาที่น้องกันเลยอะค่ะทั้งหมดสามคนนะคะน้องน้องไปกันสามคน ค่ะแล้วก็เป็นตามในคลิปอะค่ะ
ครับเขา
แต่
ขโมยทรัพย์สินหรือน้องบาดเจ็บอะไร
เอากระเป๋านักเรียนน้องไปค่ะแล้วน้องก็โดนชกหลายหมัดอยู่นะคะแล้วก็มีกระโดดถีบน้องด้วย เอออาการน้องคือตา ตาม่วงตาเขียวช้ำอะค่ะ ค่ะแล้วทีนี้น้องไม่กล้าบอกแม่ตั้งแต่วันพุธอะค่ะ มาบอกอีกทีคือรู้อีกทีวันเสาร์
อืม
เราก็เลยตามเรื่องไปหา ไปหาคลิปที่ต้นเรื่องอะค่ะต้นทางเขาก็ให้อนุญาตให้มาค่ะ
ตอนตอนที่กลุ่มเด็กต่างสถาบันขึ้นมาเนี่ยครับคือเขาได้พูดอะไรกับน้องบ้างครับ
ไม่ได้พูดเลยค่ะ น้องนั่งอยู่ข้างหลังเบาะหลังกันใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ตรงเดินเข้ามาเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้น
มีการหยิบกระเป๋าน้องไปค้นหรือว่าขอหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็คือ ตอนแรกกระชากกระชากเป็นอย่างเงี้ยนะคะกระเป๋าแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ที่โรงเรียนก็กระชากออกไปก่อนเพื่อนนะคะแล้วทีนี้ของน้องมีกระเป๋าโรงเรียนไงคะมันก็เอาไปเลย
น้องไม่ได้เรียนโรงเรียนช่างกลหรือโรงเรียนช่างชั่วหรืออะไรของเขา
น้องเหรอคะ
ใช่
ไม่ค่ะน้องเรียนโรงเรียนขาสั้นค่ะ
แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ชุดนักเรียน
ปกติน้องใช้การเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็คือใช้รถรถเมล์
พ่อเป็นคนมารับมาส่งค่ะ พ่อพ่อน้องมารับมาส่งที่โรงเรียนแต่วันนั้นพอดีมีเลิกเรียนเร็วก็เลยไปบ้านเพื่อนค่ะ
ครับ
นอกจากตาเขียวช้ำแล้วน้องมีเจ็บตรงไหน